ลูกเขยมังกรบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคุณคู่ควรหรือ ไอ้ขยะคุณเอารถดีๆแบบนี้มาจากไหน หลังจากดึงสติกลับมาหลินหลันก็ถามอย่างรีบร้อนแม้ว่าเธอจะไม่รู้เรื่องยังไงแต่เธอก็รู้ว่าราคาของรถหรูตรงหน้าเธอเริ่มต้นที่ห้าหรือหกล้าน อย่างเฉินเฟิงจะไปมีปัญญาซื้อได้ยังไง เช่ามา เฉินเฟิงพูดจางๆ เมื่อได้ยินสิ่งที่เฉินเฟิงพูดหวางเหมยที่อยู่ข้างๆก็คลายความตกตะลึงไปบ้าง เดิมทีเธอยังสงสัยเฉินเฟิงเป็นขยะไร้ประโยชน์ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วทุกหัวระแหงไม่ใช่เหรอ เขาจะไปขับรถหรูระดับนี้ได้อย่างไร ให้สงสัยอยู่ตั้งนานที่แท้ก็เช่ามานี่เอง เช่าเหรอ หลินหลันมองเฉินเฟิงด้วยความรังเกียจและถาม คุณเป็นแค่คนส่งอาหารจะเช่ารถหรูแบบนี้มาทำอะไร คุณคิดว่าคุณขับรถหรูหรูกลิ่นเหม็นที่ติดตัวคุณก็จะหายเหรอ ใบหน้าของเฉินเฟิงเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที หลินหลัน ผมจะขับรถอะไรเกี่ยวอะไรกับคุณ หลินหลัน ตอนนี้คุณกล้าเรียกฉันว่าหลินหลัน น้ำเสียงของหลินหลันแหลมขึ้น ใครให้ความกล้าคุณเรียกแบบนี้ ในสายตาคุณยังมีแม่ยายคนนี้ไหม จู่ๆหลินหลันก็โมโหจนจะระเบิดเฉินเฟิงในอดีตไม่ว่ายังไงก็ยังจะเรียกเธอว่าแม่แต่ตอนนี้กลับเรียกชื่อเธอโดยตรง แม่ยาย เฉินเฟิงหัวเราะอย่างเย็นชา หลินหลันคุณคิดว่าตัวเองคู่ควรหรือ ฉันไม่คู่ควร หลินหลันโกรธจนจะลุกเป็นไฟ ไอ้ขยะฉันไม่คู่ควรตรงไหน สามปีที่แล้วถ้าไม่ให้แม่เฒ่าอย่างฉันรับเลี้ยงดูคุณ คนไร้ประโยชน์อย่างคุณจะมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้เหรอ ฉันรับคุณมาอยู่ที่บ้านให้คุณอาศัยอยู่ในตระกูลเซี่ยตลอดสามปีที่ผ่านมาคุณได้กินอาหารของตระกูลเซี่ยใช้ของของตระกูลเซี่ยไม่รู้ว่าใช้เงินของตระกูลเซี่ยไปเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คุณกลับบอกว่าฉันไม่คู่ควร ไอ้ขยะใครให้หน้าคุณพูดแบบนี้ หลินหลันพูดอย่างมีเหตุมีผลด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงแต่เฉินเฟิงกลับหัวเราะเยาะและไม่รู้สึกเช่นนั้น เมื่อสามปีก่อนในตระกูลเซี่ยมีเพียงหลินหลันคนเดียวที่ต่อต้านการช่วยชีวิตเขาจะปล่อยให้เขาตายไปเอง ถ้าไม่ใช่เพราะเซี่ยเมิ่งเหยาเป็นคนขัดขวาง เขาคงจะถูกโยนออกไปข้างนอกจริงๆ แต่เมื่อเรื่องมันถึงหลินหลันที่ไร้ยางอาย เธอก็กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของเฉินเฟิง สำหรับเรื่องที่ใช้เงินของตระกูลเซี่ยนั้น สามปีมานี้เฉินเฟิงได้ทำการส่งอาหารแม้จำนวนเงินจะไม่มากแต่ก็ไม่ได้น้อยแน่นอน เขาให้การสนับสนุนตระกูลเซี่ยมาโดยตลอด แต่ไม่ใช่ตระกูลเซี่ยที่อุดหนุนเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลินหลันชอบทำที่สุดก็คือ การบิดเบือนข้อเท็จจริงเฉินเฟิงเคยชินกับมันอยู่แล้วดังนั้นเขาจึงขี้เกียจไปเถียงกับหลินหลัน ความเป็นธรรมอยู่ในใจมนุษย์ หลินหลันเธออยากพูดก็ให้เธอพูดเถอะ ยังไงเนื้อของเขาก็ไม่ได้ขาดไปหนึ่งชิ้น ในเมื่อคุณเป็นขยะไม่เห็นแม่ยายคนนี้อยู่ในสายตาของคุณหรอก ดังนั้นคุณและเมิ่งเหยาจึงไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวถ้าเมิ่งเหยามาพวกคุณก็ไปอำเภอดำเนินขั้นตอนการหย่าร้างได้เลย หลินหลันสงบลงและกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่งการด้วยความเย็นชาลงในทันใด เฉินเฟิงขมวดคิ้วทำไมหลินหลานถึงพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ทำไมคุณยังไม่อยากหย่าเหรอ หลินหลันหัวเราะและพูดว่า เอาตรงๆนะตอนนี้เมิ่งเหยามีแฟนแล้วและยังเป็นมหาเศรษฐีที่อาศัยอยู่ในบริเวณวิลล่าด้วย แฟน อาศัยอยู่ในบริเวณวิลล่า เฉินเฟิงชะงักไปชั่วขณะจากนั้นมุมปากของเขาก็เริ่มกระตุก คนที่หลินหลันไอ้หน้าโง่พูดถึงจะเป็นเขาหรือเปล่า อืม คนใหญ่คนโตที่อาศัยอยู่ในบริเวณวิลล่า ก็มีเพียงเขาเท่านั้น หลินหลันไม่ได้ตระหนักว่าการแสดงออกสีหน้าของเฉินเฟิงนั้นผิดปกติ เธอยังคงพูดไม่หยุด เฉินเฟิงถ้าคนขี้ขลาดอย่างคุณรู้ตัวคุณก็ควรไปหย่ากับเมิ่งเหยาแฟนของเมิ่งเหยาเราผิดใจกับเขาไม่ได้แค่คุณทำให้เขาไม่พอใจพวกเขาสามารถทำให้คุณหายไปจากโลกนี้ได้ด้วยคำเดียว จริงเหรอ เฉินเฟิงเหมือนยิ้มไม่ยิ้มถ้าหลินหลันรู้ว่าไอ้ขยะไร้ประโยชน์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้คือมหาเศรษฐีเขาจะมีสีหน้ายังไงเนาไอ้ขยะยังไม่เชื่ออีกเหรอ หลินหลันพูดอย่างเย็นชา ฉันบอกคุณแล้วเมิ่งเหยาและแฟนของเธอจะมาอีกในไม่ช้าเมื่อพวกเขามาคุณคงจะไม่มีโอกาสเสียใจทีหลังด้วยซ้ำ ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าหลินหลันได้คิดมาดีขั้นแรกคือใช้แฟนคนปัจจุบันของเซี่ยเมิ่งเหยาเพื่อเคลียร์อุปสรรคเฉินเฟิงที่อยู่ตรงหน้า เพื่อให้เซี่ยเมิ่งเหยากลับมาเป็นโสดได้อีกครั้งจากนั้นเธอก็ให้คำแนะนำต่อไปทำให้เซี่ยเมิ่งเหยาค่อยๆก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจากเมียน้อยกลายเป็นเมียหลวง เมื่อถึงตอนนั้นแม่ได้ดีเพราะลูกสาวเธอก็สามารถเข้าไปใช้ชีวิตในวิลล่าอย่างราบรื่น กลายเป็นคนใหญ่คนโตในสายตาของคนนอก เมิ่งเหยาจะมาด้วยเหรอ เฉินเฟิงไม่ได้สนใจกับคำขู่ของหลินหลัน แต่เขากลับสนใจเรื่องที่เซี่ยเมิ่งเหยาจะมาด้วยมากกว่า เมื่อคืนที่จากกันกับเซี่ยเมิ่งเหยา ก็เป็นเรื่องที่ทรมานสำหรับเฉินเฟิงเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่มีวิกฤตความสัมพันธ์นับตั้งแต่การแต่งงานกับเซี่ยเมิ่งเหยามาสามปี เขาต้องเคลียร์ให้จบ เมิ่งเหยามาแน่นอน หลินหลันเอามือกอดอกแล้วพูดอย่างเคร่งขรึม เฉินเฟิงฉันขอเตือนคุณไว้นะครั้งนี้เมิ่งเหยามากับแฟนของเธอ คุณอยู่ดีอยู่ดีและอย่าทำให้แฟนของเมิ่งเหยาไม่พอใจละ หลินหลันยังไม่ทันพูดจบแท็กซี่ก็หยุดข้างหลังเธอ ร่างสูงเพรียวลงมาจากรถแน่นอนว่าคนคนนั้นเป็นเซี่ยเมิ่งเหยา เมื่อเห็นเฉินเฟิงความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นในดวงตาที่สวยงามของเซี่ยเมิ่งเหยา แต่ในไม่ช้าเธอก็สงบลงและมองไปที่หลังของหลินหลันด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก เอ่ยปากพูดว่า แม่ ลูกสาว หลินหลันดูมีความสุขหันกลับมาและถามอย่างเร่งด่วน ลูกสาวแฟนของคุณละ การแสดงออกของเซี่ยเมิ่งเหยาเย็นชา แม่ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่มีแฟนเลย เป็นไปไม่ได้ หลินหลันพูดอย่างมั่นใจ ป้าหวังของคุณเห็นคุณลงมาจากบริเวณวิลล่ากับตา ถ้าคุณไม่มีแฟนทำไมคุณถึงอยู่ในเขตวิลล่าหนึ่งคืนละ เซี่ยเมิ่งเหยาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปที่หวางเหมยหวางเหมยฝืนยิ้มเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเธอเองที่พูดมาก ถ้าเธอไม่พูดมากวันนี้คงไม่เกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ แม่เมื่อคืนฉันอาศัยอยู่ในพื้นที่วิลล่าก็จริง แต่ฉันไม่มีแฟนจริงๆ เซี่ยเมิ่งเหยาถอนหายใจและพูดเธอไม่สามารถบอกหลินหลันได้ว่าบ้านพักบนยอดเขานั้นเฉินเฟิงเป็นคนซื้อ ดังนั้นเธอจึงอธิบายอย่างชัดเจนไม่ได้และไม่ได้อธิบายว่าเพราะอะไรเธอถึงไปพักที่วิลล่า ทำได้เพียงให้หลินหลันเข้าใจผิดต่อไป ลูกสาวลูกไม่มีแฟนจริงๆเหรอหลินหลันไม่อยากจะเชื่อ เซี่ยเมิ่งเหยาพยักหน้า ใบหน้าของหลินหลันกลายเป็นสีเทา เธอนั่งลงที่พื้นถ้าเมิ่งเหยาไม่มีแฟนจริงๆแล้วการเดินทางไปยู่ฉอวนซานของวันนี้มันคืออะไร หาเรื่องใส่ตัว หาความอัปยศอดสูใส่ตัว ถูกคนอื่นทุบตีจนฟันร่วงไปทั่วพื้น กลับไปก็ถูกคนละแวกนั้นล้อเลียน วันนี้เธอเสียหน้าที่รักษามาเกือบทั้งชีวิต น้อยใจ น้อยใจจริงใจจริง น้ำตาของหลินหลานไหลลงมาไม่หยุด แม่แผลบนใบหน้าของแม่มันคืออะไร เซี่ยเมิ่งเหยาอดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อเห็นสภาพแบบนี้ของหลินหลัน เธอก็รู้สึกกังวลมากไม่ว่ายังไงหลินหลันก็เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอ แม่ของตนเองถูกคนอื่นทุบตีมีลูกคนไหนจะไม่รู้สึกอะไรละ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ